ถ้าคุณคิดว่าการเรียนมหาวิทยาลัย คือการเรียนแต่วิชาเก่าๆ แค่นั่งฟังแล้วก็จดตาม ขอให้คุณลืมมันไปได้เลย เพราะที่สาขาการจัดการพัฒนาสังคมและวัฒนธรรม ไม่ได้เรียนแค่นั้น
เราได้ทำจริง เรียนรู้จริง ได้ประสบการณ์จากการเรียนรู้ด้วยตนเองของจริง การพัฒนาตนเอง ทักษะชีวิต ฝึกผู้นำค่ายกับค่ายราชภัฏอาสา ได้จัดตั้งชมรมของมหาวิทยาลัย สร้างค่ายอาสาด้วยความรู้ ความสามารถ ศักยภาพของการพัฒนาสังคม
ในรูปแบบของการเรียนการสอนของแขนงวิชาของเราเนี่ยนะคะอาจารย์ในแขนงวิชาทุกท่านเรียกได้ว่าเราแบ่งงานกันทำนะคะตามความถนัดแล้วก็ตามความเชี่ยวชาญที่จะออกแบบให้นักศึกษาเนี่ยนะคะได้เรียนรู้นะคะในทฤษฎีนะคะในห้องเรียน แล้วก็ได้ลงพื้นที่นะคะทำการศึกษาชุมชนนะคะเรียกได้ว่าการศึกษาเรียนรู้นะคะในห้องเรียนที่มีชีวิตโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน วิทยาการเทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปสมัยใหม่แค่ไหนนะคะการปรับตัวของนักพัฒนาสังคมมีหน้าที่ในการ บูรณาการนะคะที่จะพัฒนานะคะ ท่ามกลางความเป็นโลกสมัยใหม่ ความเป็นสังคม ความเป็นชุมชนสมัยใหม่ และในขณะเดียวกัน หน้าที่ของนักพัฒนาสังคมก็จะต้องธำรงและรักษาไว้ซึ่งนะคะประเพณีภูมิปัญญารากเหง้าของความเป็นไทย
จัดทำสัมมนาวิชาการ พร้อมปฏิบัติงานจริง เพื่อมองสังคมสู่อาชีพการเป็นนักพัฒนา การจัดการประยุกต์ใช้องค์ความรู้ในหน่วยงาน ชุมชน สังคม ให้เกิดประโยชน์กับการพัฒนาตนเอง และพัฒนาสังคมต่อไป